ดวงชะตานะครับประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ ชุดที่2ครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับ ก็3ชุดเลือกครับ1 2 3ให้เลือกนะครับมา ให้เวลาสักหน่อยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเริ่มเปิดไพ่กันเลยครับเริ่มจากคนเกิดไพ่ชุดที่1ก่อนนะครับ ดวงชะตาเป็นไงบ้าง ดวงชะตาของคนเปิดไพ่ชุดนี้นะครับ ถือว่า ดวงไปได้ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ยอดเยี่ยมมากนะครับ ค่อนข้างก้าวหน้าพอสมควรเยอะอยู่ ขอเพียงคุณเนี่ยวางตัวดีพูดจาดีภาพลักษณ์ดีนะครับ เด็ดเดี่ยวในเป้าหมายครับ แล้วก็คิดดีทำดีพูดดีครับ แล้วรับรองครับหลายด้านจะดีขึ้นครับ แล้วก็ดีอย่างมาก แล้วก็มีดวงอาจจะเดินทางไกลทั้งในและประเทศในระดับนี้พอสมควรนะครับ แต่เรื่องความรักไม่เด่นโดยรวมดีมากครับ มาที่ชุดที่2บ้างนะครับ โอเค ดวงชุดที่2ก็ถือว่า work อยู่นะในระดับหนึ่ง ขอเพียงคุณนะครับ อดทนทำงานหนักนิดนึงนะ อดทนตั้งใจทำงานหน่อย แล้วก็ นะครับ รู้จักที่จะวางตัวให้เป็นครับ คิดดีทำดีพูดดีครับ แล้วก็มีสัมมาคารวะนะครับ โดยรวมถือว่าไปได้สวยครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมถือว่า work อยู่ครับ ขอให้อดทนทำงานหนักนิดนึงครับ วางตัวให้ดี หมั่นศึกษาความรู้หมั่นวางแผนดีๆครับ แล้วการงานการเงินและหลายด้านจะดีค่อนข้างเยอะครับ แต่เรื่องความรักอาจจะ drop นิดนึง โอเค มาที่สุดท้ายชุดที่3นะครับสำหรับคนดวงวันพุธใบชุดที่3นะ โอเค ดวงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ดวงช่วงนี้อาจจะ เด่นน้อยกว่าชุดที่1ชุดที่2นะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีขึ้น ขอให้คุณนะครับ มุ่งมั่นทำงานหนักครับ แล้วก็ คิดใหญ่ทำใหญ่ลงมือทำใหญ่ แล้วก็สุขุมนุ่มลึกแล้วหลายด้านจะดีขึ้นเยอะครับ ถ้ามีโอกาสก็ไปมูกับพญานาคหน่อยนะครับ แล้วการเงินจะค่อนข้างไปได้สวยนะครับ พอสมควรก็ทั้ง3ชุดนะครับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ทั้ง3ชุดก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้ อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีพีออมดี้สวัสดีครับ